สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเป็นฟิล์มกันรอยไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับของเวสป้าปี 2024 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกับปีเก่าว่าต่างกันแบบไหนนะครับ ก็คือของเดิมเราเนี่ยปี 2015 ถึง 2023 นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ ใน 1 ชุดของเราจะมีติดได้ 4 ดวงเลยนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังแบบนี้นะครับ ตัวของปีเก่าเนี่ยจะมีรูตรงนี้นะครับสำหรับปี 2024 นะครับ Vespa Sprint นะครับ ก็ตัวนี้จะไม่มีรูนะครับ แล้วก็รู้สึกจะไฟท้ายจะเรียวลงนิดนึงนะครับ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้โคมดำนะครับ ก็แนะนำเป็นสีดำนะครับ อยากได้ drop ลงหน่อยก็แนะนำเป็นสีชานะครับสำหรับใครที่อยากจะป้องกันไฟเลี้ยวนะครับการลอยกันอะไรก็แนะนำเป็นสีใสนะครับสำหรับลูกค้า Vespa Sprint นะครับ ปี 2024 ตอนนี้มีของแล้วครับ กดในตะกร้าได้เลยครับ สวัสดีครับ